ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อยู่กับผมพร้อม TV Games เมอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับ เอาชีวิตรอดนะ โอ้โห บอกเลยว่า Minecraft เอาชีวิตรอดบอกเลยโหดมาก ซึ่งผมก็ลง mod มาสอง mod นะ เอ้ยมาสามดิ นะครับ จะเป็นร้าน add-on นะครับ หยอกหยอก ผมไม่ค่อยลง add-on แบบถูกใจเท่าไหร่ ไม่มี add-on ที่ถูกใจเลย มีแค่สองอันนี้ที่เปลี่ยนชีวิตผมได้ เฮ้ย มี ไอ้นี่ด้วยนะครับ ซอมบี้ใต้น้ำ แล้วก็มีหินนะครับ ถือว่าโชคดีในวันแรก ในวันแรกๆเรามีหินก็ปลอดภัย ปลอดภัยตรงไหน <laughs> ปลอดภัยตรงไหนก่อน ก็ครับ pickaxe นะ pickaxe สำคัญ ก็โล่ไม้ เอาไว้ป้องกันตัว อันนี้เป็น อี พี แรกก่อนนะครับ โอ้โห เจอถ่านเลยอ่ะ เอาแบบ โอ้ my god โอ้ my goodness อะไรวะเนี่ย โอเคนะ ทิ้งอุปกรณ์ไม้ไปก่อน ไม่อย่าเพิ่งทิ้งดิ เรามาขุดถ่านดีกว่า มาขุดถ่านให้มันได้ประโยชน์ เสียงผมอาจจะแหบๆนิดนึงนะครับ ไม่รู้ทำไมมันแหบนะ แต่มันก็ไม่มีอาการอะไรนะ แค่เสียงแหบเฉยๆ ขุดไปนะ โอ้โห ได้หินมาห้าก้อนแล้วจังหวะนี้ มาในวันแรกถือเจอถ่านถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ข้ามไงหนอ อ๋อ รู้แล้วครับไง นี่ไง ต้องมากล่องกล่องครับก่อน อือนี่แหละอาวุธที่โหดที่สุดในโลกของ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 โลกใบนี้เลยล่ะ โอ้ย แหลกอะเวลามองไปทางนั้น ข้างล่างมันไม่ค่อยแหลก เดี๋ยวค่อยอัปเกรดเป็นโล่หินนะ เพราะว่าโล่หินคือแบบง่าย อูแหลก อูง่ายมาก อูแหลกเกิน น่าจะมีป่าเยอะนะ มันเลยแหลก มั้งนะ นี่ผมเดาเอาเดา เฮ้ยเดาเอา เวลาทำโล่หิน จุ๊บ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 มาแล้วจ้าโล่หิน ไม่ไง เยอะหยอกหยอก รู้สึกว่าทรัพยากรหินรู้สึก ว่าจะเริ่มน้อยแล้วนะฟาร์มก่อน ฟาร์มหินให้เยอะๆเลย แค่ต่อไปแล้วก็จะฟาร์มหินไปอย่างนี้ล่ะแล้วก็ไปล่าอาหารเพราะว่าเรามีฐานแล้วนะครับโอ้โหถ้าเจอเหล็กผมแบบ จะตบมือให้เกม Minecraft ผมรักเกมนี้ <laughs> อุ้ยตกใจนึกว่าถ้ำเออตกใจนึกว่าถ้ำนะ จุ๊บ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 ก่อน โอ้ย จุ๊บ เราต้องหาต้นไม้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม้เราเหลือห้าอันเอง เอามาแปรรูปหมดแล้วก็เหลือห้าอัน ตัดไม้กันดีกว่าทุกคน ทำไมทำไมอันนี้ไม่ลดวะ ถือว่าดี อ้าวหมดต้นแล้วเหรอ สวัสดีแกคือผู้โชคร้ายน้องวัว เลเวลอะ เลเวลหาย อะไรกันครับเนี่ยหมาป่าผู้สวัสดีโอ้เลเวลอยู่นี่ ทิ้งก่อนอันตราย โอเค เก็บเก็บอย่าให้โดนนะ ถ้าโดนนี่เจ็บกันเลยทีเดียวเชียวบอกเลยว่าร้องกรี๊ดแน่นอน เสียงผมเบานิดนึงนะครับ อืม เรียบแล้วก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะโอ้โหไม่ถึงอีกโอ้ยแม่ก็ ชาลับ โอเคนะครับเออไม่ใช่ต้องใช้ไปแอ็กซี่อ่า ต่อไปก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดินหา สัตว์นะครับนี่ไงสัตว์ที่เราต้องการ ก็ตีกันได้กับน้องไก่ คือพี่ไม่อยากฆ่านะ ว่าผมเป็นคนใจ ไม่บุญนะครับเอออยากอยากเป็นคนใจบุญมาก รักป่ารักสัตว์รักธรรมชาติไม่เคยทำอะไรเลยอันนี้ก็เป็นขยะนะครับ อันนี้ก็ขยะเออไม่ใช่ละ นี่ครับขยะเคลียร์ออกก่อน เดี๋ยวผมเคลียร์ขยะออกก่อนนะครับ เออขยะมันรกจริงๆนะครับขยะเนี่ยขยะนะเนี่ยเออเคลียร์ออกก่อน ก็มีไม้ใช้แล้วอุ้ย มีขยะใช้แล้วเออ แล้วก็ธรรมชาติทั้งนั้นนะ เออผมไม่ค่อยฆ่าสัตว์นะมันจะบาปนะเออ แล้วก็เป็นอาวุธป้องกันตัวนะครับเผื่อมีพวกซอมบี้มา เออนะอุ๊ย โทษทีนะมือลั่น โอ้ยควบคุมไม่อยู่โอ้ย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  ผมเป็นคนใจบุญนี่แหละ ใจบุญไหมล่ะ อือหือหมูตายเลยแต่ว่ากระเด็นโคตรไกล แต่ว่าทำไมมันหลักอย่างนี้เพราะว่าผมว่าน่าจะป่ามั้งอุ้ย มองล่าง มองล่าง โอ้ย ผมพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลิ้นพันไปหมดแล้ว โอเคนะต่อไปเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะก็จะเจออะไรดีๆบ้าง ผมอยากออกจากป่านี้แล้วโอ้ย เฮ้ยข้างหน้าเราจะออกจากป่าได้ปะเนี่ยโอ้ภูเขาเอง เราขึ้นภูเขาดูดีกว่า อืม โอ้ย ทำไมมันแหลกอย่างนี้บ่อลาวาโอ้โหถ้าเดินถ้าเดินไม่ดูทางนั้นก็น่าจะ เออน่าจะ นี่นะน่าจะตายหาก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นดูเผื่อจะมีอะไร ครับ เฮ้ยทำไมเราขี้มูกไหลแป๊บหนึ่ง เออขอโทษคนที่กินข้าวอยู่ด้วยนะฮะ ไม่ทานโอ้ my god โอ้โห ทาน ผู้เจอทานอย่างกับเจอเพชร โอเคนะครับเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน อ้าวแต่ไม้ปิดทำไม ผมนี่มันดื้อเหมือนจริงๆ โอเคโอเคโอเค ขอเฮ้อเหล็กพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเหล็กหน่อยเหล็กหน่อย ขอแค่เหล็กอันเดียวก็ได้ไปสามอันก็ได้ โอ้ย เหล็กครับขอเหล็กน้อย โอ้ย ทำไมมันหายากอย่างนี้ครับ ผมเจอกาเวลโอ้ย โอ้ที่ขุดจะพังแล้ว my god เซมุเซมิ ครับ วันนี้ไปก่อนนะวันแรกแล้วนะ คุณเห็นรู้เรื่องเหมืองกันแน่เนี่ย มาตามหาเหล็กนะครับ เฮ้ยหรือจะสร้างบ้านตรงนี้ดี เฮ้ยผมว่าน่าสนใจ เดี๋ยวเราไม่มีที่เซฟอะดิ ก็ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปก่อนนะครับ เหมาะนะกับการสร้างบ้านตรงนี้ เพราะว่ามีป่า แต่ว่าเออ มันมีเหมืองตรงนี้ที่เราขุดไว้จะ ไงอะตรงนี้เหรอ ใช่ไหมตรงนี้เหรอ เอ่อค่อยว่ากันทีหลังครับถ้าจะสร้างบ้านตรงนี้ แต่ว่าอย่างแรกเลยผมขอเผาอาหารก่อน นะครับ นี่ <laughs> เออ ขอโทษนะครับ พี่น้อง ขนไก่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป เฮ้ยเราทิ้งอะไรไปอ่ะ เฮ้ยเราทิ้งเนื้อน่องไก่ไปนี่นะ ตอนนี้มันสุดยอดจริงๆเราไม่ควรสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า โอ้ย เจ้าพวกซอมบี้มาแล้วต้องไปจัดการก่อน ครับซอมบี้โอ้ยสวัสดีครับ สบายดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเที่ยวนะครับ แม่มดก็อีกคน พากันแล้วจังหวะนี้แต่ผมไม่เกี่ยวด้วยจังหวะนี้โอ้ my god โอ้ creeper โอ้โห ไปไกลๆอ่ะ โอ้ รอดตาย ต้องสู้กันแล้ว สู้กันสู้กันแล้ว สู้กันแล้ว สู้กันแล้ว นี่นี่แต่ก็ ตายไปซะ โอ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตาย โอ้ยผมไม่ควรอยู่ ผมไม่ควรอยู่ผมไม่อยู่แล้วผมไม่ขออยู่ผมไม่ขออยู่แล้ว จะตายจะตายอาหารอาหารที่เผาไว้ล่ะ จะรับผิดชอบ โอ้ยรอดตายละโอ้ อ้ายมันเหลืออยู่สิบช่าง ขอกินขอกินขอกิน กินก่อนกินก่อน อ้อ โอ้ย ก็ถ้าก็ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะเออ กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์นะครับกดไลค์นะครับอืมกดไลค์ก็กด subscribe ดิครับจะรอทำหาแล้ว ขอโทษครับ กด subscribe นะครับเออแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ ชิบหายแล้วเฮ้ย ง่ายมาก ง่ายมาก ง่ายง่าย ถ้าแมงมุมนี่ง่ายอยู่ ว่ามันติดนะครับแล้วก็กระเด็นไปไหนแล้ว อะไรเนี่ยอะไรของแมงมุมเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย ก็บ๊ายบาย จะปีนอะไรหนาฮะจะปีนอะไรหนา อยู่นั่นแหละ ก็ บ๊ายบายนะครับ